ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช และรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลประกอบการจัดทำ สภาพัฒนาการเมืองจึงได้จัดทำข้อเสนอ การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช เสนอต่อคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ประการที่สาม การสร้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อนำความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและความผาสุกของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม การให้การศึกษาทางการเมืองเพื่อสร้างความเป็นพลเมือง ความเข้าใจ ค่านิยม ความสำนึก และความรับผิดชอบในหน้าที่ของพลเมือง ภายใต้วิถีชีวิตประชาธิปไตย อาทิกรณีเรื่องของที่มาของนายกรัฐมนตรีก็ดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดี สมาชิกวุฒิสภาก็ดี ก็เป็นผลมาจากการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ หลังจากนี้นะครับเราก็จะได้รวบรวมข้อเสนอดังกล่าวทั้งหมด พร้อมรายละเอียดอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมี